แล้วก็มื้อนี้น้องอั๋นก็มีคำถามเนาะพี่น้องสิมาถามแม่เนาะ ซึ่งมีมีตาทางประเทศไทยเนาะพี่น้องเพิ่นให้ฝากมาถามแม่เนาะก็อยากสิถามแม่น้องอั๋นกับพ่อน้องอั๋นเนาะว่าตาฝากมาถามว่าถ้าสมมุติว่าน้องอั๋นสิไปเรียนอยู่ไทยเนาะพี่น้องสิเพิ่นสิสิอันนี้จะใดหั้นนะ
สิอนุญาตบ่
สิว่าจะใด
สิว่าจั่งใดสิส่งเสริมอยู่บ่
เออความหมายก็ว่าสิอนุญาตหรือว่าสิว่าจะใดหั้นนะแต่ว่าเรื่องเดี๋ยวให้แม่ตอบก่อนสิว่าจะใดแม่ถ้าข้อยไปเรียนอยู่
สบายดีพี่น้อง <coughs> ทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสู่ทุกคนเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋นพี่น้อง อันมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องที่แดดออก <laughs> มื้อนี้มื้อแรกก็ว่าได้เนาะพี่น้องมื้อวานนี้ฝนก็ยังตกอยู่เนาะมื้อนี้คือสิเป็นมื้อแรกที่ว่าแดดเริ่มออกพี่น้องแล้วก็น้ำก็บกเรียบร้อยแล้วเนาะน้ำเซกับน้ำแกงแถวหัวนานี่ก็บกแล้วเนาะพี่น้องบรรยากาศก็สิน้ำแกงยังยังอยู่แถวพู้นเนาะพี่น้องแต่ก็บกแล้วแหละมื้อนี้สิ <coughs> มาเฮ็ดน้ำเงี้ยวข้าวปุ้นกินเนาะพี่น้องน้ำแกงข้าวปุ้นกินอยู่เรือนเพราะว่าแม่น้องอั๋นเข้ามาเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยพี่น้องอันนี้น้องอั๋นแค่ถ่ายบรรยากาศฝนหยุดตกแล้วเนาะแดดออกแจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี ว่าน้ำบ่ได้ท่วมเลยแหละพี่น้องหรือว่าสิมีรอบหน้าก็บ่รู้เนาะไปไปเบิ่งพู้นพี่น้องเตรียมเฮ็ดน้ำแกงข้าวปุ้นตอนนี้แม่กำลังแกะปีสิซอยปีพี่น้องผักบ๊งก็เก็บมาแต่อันนั้นเนาะพี่น้องเก็บมาแต่นอกแต่เรือนนอกผักบ๊งหลายหลายเพราะน้องอั๋นเก็บมาเต็มกะตามาทางนี้แม่น้องอั๋นก็กำลังขูดมะพร้าวเนาะพี่น้องเพื่อสิเฮ็ดน้ำกะทิ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวปุ้นกิน
และก็นี่เนาะพี่น้อง
ต้มปลาทู
มื้อนี้แปลกเนาะพี่น้องน้ำเงี้ยวบ่แม่นไก่แล้วก็บ่แม่นปลานิลเนาะเป็นปลาทูพี่น้องครั้งแรกเนาะที่สิเฮ็ดน้ำเงี้ยวปลาทูกินพี่น้อง
บ้านเฮาเนาะมีปลาทูนึ่ง
แม่นพี่น้อง อันนี้เป็นปลาทู
ปลาทูสด
ธรรมดา ปลาทูสดบ่แม่นปลาทูนึ่ง
บ้านเฮาบ่มีต้องพุ่นซื้ออยู่ปาก
อันนี้ก็ใส่ปลาทูแล้วก็ใส่พริกแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่ข่าลงไปเนาะพี่น้อง ใส่เครื่องลงไปครบ แต่ก็ทันได้ปรุงเนาะ ทันได้ปรุงแต่ว่าแม่
อืมใส่แต่เกลือ
ใส่แต่เกลือพี่น้อง มะพร้าวก็มะพร้าวเราเองเนาะพี่น้อง ในต้นเรามันหลายเป็นหลาย อยู่เรือนเป็นเท่าใดหน่วย พี่น้องตอนนี้น้องอั๋นผ่าบักพร้าวเนาะพี่น้อง บักพร้าวมันเป็นบักพร้าวหอมเนาะพี่น้อง พร้าวน้อยหน่วยน้อยแต่ว่า แต่ว่ามันหอมหอมพี่น้อง มันเป็นบักพร้าวพันธุ์เตี้ยพันธุ์หอม จักได้พันธุ์มันมาแต่ไสล่ะ
มาแต่เหนือพู้น
มาแต่เหนือบ่
อืม
อีแม่ว่าได้พันธุ์มันมาแต่เหนือพี่น้อง น้องอั๋นก็ได้ผ่าเรียบร้อยเนาะ เจาะรูเดี๋ยวสิชิมเบิ่งน้ำมัน โอ้
มาแต่บ้านโคกจะดื้อพู้นบ้านเสี่ยวแล้วแล้วเราไปเขา
อีพ่อเนาะเอาแนวมันมา พ่อบ่แม่นพ่อน้องอั๋นเด้พี่น้อง พ่อ
พ่อปู่
พ่อปู่ที่ได้ อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง ทั้งหวานทั้งหอมเนาะ อันนี้ก็แม่นปลาทูเนาะพี่น้องที่เราต้มแล้วเราก็เอามาพัก พักไว้ให้มันเย็นเนาะเพื่อที่จะตำใส่กับเครื่อง เครื่องเคียง ไปพี่น้องไปท่ารอชมเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้อง ใช้แม่เอาปลาทูปิ้นมาให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ปลาทูสี่ตัว
นี่เนาะพี่น้อง ให้พี่
ที่เราเลือกมาได้
ปลาทูที่น้องอั๋นให้พี่น้องเบิ่งบางอย่างนี่เนาะ เราก็พากันเอาก้างเอาหยังออกพี่น้องก็เหลือเท่านี้เนาะก็บ่หลายปานใดเหยื่อมันสี่โต
แม่น
เราสิเฮ็ดน้อยหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดส่ำ
จำพอกิน
กินพอกินเทื่อหนึ่งนี่แหละ
เทื่อเดียว
เออกินข้าวเดียวในเฮือนมาสามคนสี่คน
เราบ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้อง เราก็เอาใส่ครกเนาะพี่น้อง ใส่ครกแล้วเราก็จะตำ ในครกหั้นก็จะมีหมากพริกในหม้อที่เราตักขึ้นมา หมากพริกกับมีมีแต่หมากพริกหั้นบ่แม่
กระเทียม
กระเทียมเนาะพี่น้อง
หอมแดงก็บ่มี
หอมแดงก็บ่มี มีแต่พริกกับกระเทียม หอมแดงก็บ่ได้ซื้อมา
ปลานิลก็กินบ่ได้ปลาข่อก็กินบ่ได้กินได้ปลาทูพี่น้องเอ้ย
ตำเนาะพี่น้อง
ปลาทูก็เคยกินแต่ปลาทูนึ่งบ่เคยกินปลาทูสดๆจั่งซี้ มาบ้านเฮามันมันบ่มี มันแพง ปลาทูนึ่งมันแพงปลาทูปลาทูที่เฮาเอามากินนี่มันมันบ่คือปลาทูอยู่กรุงเทพใดปลาทูนึ่งอยู่กรุงเทพมันก็สิแพงกว่ากันอีก ตัวนี้มันเป็นปลาทูเกล็ดแข็ง
ทูหนึ่งเขาปลาทูเจ็ดเด็ด
อืม
อันนี้เป็น
เจียวน้ำหนา
การเจียวน้ำหนาไว้เนาะพี่น้อง เจียวแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้ เวลาเราเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วเราก็เทใส่หม้อมัน เราก็คนคนมันก็จะเป็นน้ำหนา หรือบ่เราก็ใส่กับอันนั้นเลยได้บ่แม่นบ่ได้เดะเนาะ มันก็บ่แม่นน้ำหนา ใส่ต้องใส่ทีหลังหมู่พี่น้อง
บ่
อันนี้ก็
สิคั่วปลาบัด
หลังจากที่เราคั่วพริกน้ำหนาไปเมื่อกี้เนาะพี่น้อง เราก็เอาน้ำกะทิพี่น้อง
คั่วปลา
น้ำกะทิสิมาคั่วปลาเนาะ ซึ่งน้ำกะทิที่เราสิเอามาคั่วปลาก็คือน้ำมะพร้าวที่เราคั้นเรียบร้อยนั่นแหละเนาะพี่น้อง แล้วเราก็ปั้นเนาะ ปั้นเอาแต่น้ำมันน้องอั๋นบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง ขออภัยที่บ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอน แต่ก็สิอธิบายให้พี่น้องเข้าใจเนาะ อันนี้พี่น้อง อันนี้เป็นปลาที่เราตำเรียบร้อยเนาะแม่ใส่เลยโลด ร้อนอยู่ดอก
กลางบ่จักเนาะ
โอเค ตอนนี้เราก็ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะ
คั่วให้มันหอมก่อน
คั่วให้มันหอมพี่น้อง คั่วให้มันหอม หอมแล้วเราก็จะปรุง ปรุงผักไว้หรือเทใส่หม้อเลยแม่
เทใส่หม้อเลยก็ได้
ถ้าเราคั่วมันหอมแล้วก็เทใส่หม้อได้เลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยากเริ่มปรุงแหน่เนาะพี่น้อง
แม่น
อันนี้แม่นชูรส
ผงชูรส
ผงชูรสหนึ่งช้อน ช้อนชาเนาะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนชา แล้วก็คน เราก็คั่วมาได้ระดับหนึ่งแล้วพี่น้อง แต่ก็บ่ทันได้หอมเต็มที่
ตอนนี้เราสิมาเทน้ำกะทิลงเนาะ
หลังจากที่เราคั่วแล้วเราก็พักไว้เนาะพี่น้อง พักไว้ข้างข้างกันนี่แหละ
พักไว้ท่าน้ำเรา
อันนี้แม่นน้ำกะทิเนาะ
เดือดก่อน ถ้าน้ำกะทิเราเดือดก่อนเราสิเอาลง
เดี๋ยวถ้าน้ำกะทิเดือดก็สิเอาปลาที่เรา
ถ้าน้ำกะทิสุกก่อน
ที่เราคั่วให้มันหอมลงไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้หม้อเราก็พดแล้วเนาะพี่น้อง หม้อที่เราใส่น้ำกะทิลงไปแม่เปิดฝา
อื หม้อเฮาเดือดแล้วเฮาก็สิเอาปลาลงมัน
ได้เวลาสิเอาปลาที่เรา
ถือก็ได้
นี่พี่น้องปลา เอาลงแล้วก็คนๆเนาะพี่น้อง ใส่แล้วบ่หมักพริกเราใส่นำกันแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะ
อื้อกลางเนี่ยอัน แม่นบ่ได้ใส่
ย้านมันบ่อยากมันปานใด หมากพร้าวเราน้อยบ่หรือพอดี
พอดี
พอดีเนาะ
พอดีแหละ
มันบ่ทันแตกบ่แม่ เป็นขาวขาว
นี่แหละน้ำเฮามันร้อนโพด ถ่านเฮามันร้อนแรงกะทิมันแตกมันแล้วนี่
โอ้
มันสิบ่มัน ถ้ามันเป็นจั่งซั้น น้ำร้อนแรง ถ่านเฮามันเบาบ่ได้คือแก๊ส ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย
ประมาณ
บ้านเราขาดบ่ได้
หนึ่ง
คือน้ำปลาแดก ใส่กะทิแล้วก็ต้องใส่ปลาแดก
ถ้าขาดปลาแดกไปนี่ก็คือบ่แซ่บแล้วนะพี่น้อง แล้วก็ใส่
อันนี้กะทิอันนั้น
ใส่พริก
พริกที่เราเจียวไว้
เจียวไว้เฮ็ดน้ำหน้าเนาะพี่น้อง
อืม
ใส่ไปเลย มาขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็ใส่ใบขี้หูดถ้าเรามี แต่ว่าบางอย่างนี่เราบ่มี เพราะน้องอั๋นไปเก็บ
เด้พอไปเก็บ
ไปเก็บอยู่แถวเรือนป้าเม็งเนาะ ได้มาประมาณหน่อยหนึ่งพี่น้อง พอได้ให้มันหอม
ของแม่ชิมมันก่อน
นี่หลายเหรอเนี่ย
เอาใส่เลยบ่ ใบขี้หูดเอาใส่เลยโลดเอามาใส่โลดพ่อ
ใส่เลย
พูดวะ
อ่ะ
นี่พี่น้องใส่ใบขี้หูดไปก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะพี่น้อง เบิ่งหน้าตาก็สิประมาณนี้
ปลาลง
ถ้ามันบ่แซ่บหรือว่าจั่งใดเราชิมเบิ่ง ถ้ารสชาติมันบ่พอใจ เราก็สามารถปรุงเพิ่มได้พี่น้อง ตามรสชาติที่เรามักเลย เด้พี่น้อง ถ้ามันฟดบัดนี้ฟดก็กินได้เลยบ่แม่
แม่น
กินได้เลยเนาะพี่น้องบัดนี้
มันสุกเลยนะ
บัดนี้ไปท่าเตรียมกินกันเลยเด้อพี่น้อง
แม่น ปลาทู
ป๊าพี่น้องตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วเนาะ รอบนี้บ่มีอันนั้นเนาะพี่น้องบ่มีตีนไก่แล้วก็บ่มีก้อนเลือดเนาะ เราบ่ได้ซื้อมาใส่ น่าเราสิซื้อจักแนวละ แนวละครึ่งโล เขาขายอยู่บ่ครึ่งโล
ตาย
พอได้กินคนละตีนแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อ
พ่อที่พอไปซื้อเลย
ลืมบอกเลาให้เลาซื้อ
เมื่อพอเป็นผมไปซื้อ
ซื้อเลือดจักสองก้อนตีนไก่จักครึ่งโล พอได้
เฮ็ดกินสองคนนี่
มันบอกพ่อว่าเอาแต่ข้าวปุ้น
สามคนนี่
กินซ้ำนี่แหละเฮ็ดกินแบบเธอเดียวเลย
โอ้
เอ้อ เทื่อเดียวน้อยเดียวเดะ
บ่ให้ บ่ให้เหลือ
สวัสดีพ่อพี่น้อง
อันนั้นก็บ่ได้มีแต่บ่ได้มีหยังใด ตีนไก่กับก้อนเลือดบ่ได้ใส่บ่ได้ซื้อ
น้ำเยื่อปลา
ปลาทู
เอาโอ้จะกินไหนเนาะ
แม่น
จะลองชิมเบิ่งหะ สิสิเป็นจั่งใด
กินเบิ่ง ข้อยมักผักอันนี้หลาย
หอมอยู่ใดนะ หอมหอมน้ำนี่น้ำแกง
ๆข้อยมักผักบุ้ง ข้อยต้องใส่หลายๆข้อยมักผักบุ้ง
เด้อพอดีคนจิตำอ่ะ
ไก่ก็มีแล้วนี่หันเฮาบ่ได้มา
กำลังอยากกินสม
ในตู้เย็น ไปซื้อ
กินต่อ
เอาตักให้ก่อนไป สิซื้อให้
ตักให้อีแม่แหน่
แซ่บ
อ้าวเราลูกศิษย์นะเสร็จ
เอ้อ ลูกชิ้นก็ลืม โอ้ย บ่ได้ใช้อิหยังเลยพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นเราก็มี ลูกชิ้นเราอยู่เรือนเนาะ มีแต่ข้าวปุ้นกับน้ำเยื่อ
น่าจะจ้างอยู่แล้วข่อยขอยว่าข่อย
ย่างได้สับ
ขอยว่าข่อยใส่เป็นหน่วยให้พวกเจ้าได้หลายอยู่ได
อีแม่เฮ็ดหั้น
บ่เจ้า เจ้ามากินจาง
อีแม่เฮ็ดน่าจะจางเนาะพี่น้อง เพราะว่าเลามักกินจาง
ดีต่อสุขภาพพี่น้อง
อือ
เป็นคนกินจืดๆ
ดีต่อสุขภาพแต่มันก็บ่แซ่บปานใด
เฮ็ดยามใดเขาหายยามนั้นเขาว่าผงชูรสบ่หลาย
แม่แนะนำข้าวปุ้นนี่มันต้องเป็นนัวมันจังเข้ากัน
เฮ็ดยามใดเขาก็หายเขาว่าใส่ผงชูรสหน่อย
ของมันสิหล่นพี่น้องเอ้ยกินเป็นว่าได้
บัดกิน บ่ได้คนแต่ไปใส่ผงชูรสได้บ่บัดนี้
อืม
ฮะ
เปลี่ยนใหม่
ใส่หลายให้และเด้
เขาหนีแหละ
เท่านี้ก็จะสิได้ได้
เขาหนีแหละ
เขาพากันหนีเบิดเลย
เออเขาหนีแล้วมาเฮ็ดใส่ใจ
แซ่บอยู่บ่ชิมเบิ่งกะบัด
เฮ็ดให้มันแสะ
ข้อยยังบ่ทันชิม
แซ่บอยู่
โอ้ยปุ้น
โอ้
ปุ้นปุ้นอยู่ไสปานมาเด้อพี่น้อง
ใส่ปานว่า ใส่ปานว่าปุ้น
มาปิ้นหน้ามาหากล้องบ่าวแหน่
สวัสดีนะ
เอาสบายดีก่อนท่าน
สบายดี
ตักให้โรงพยาบาลนะ
ฮื
เบาแน่ติสบายดี
อเอาเว้านำสบายดี โอ
เอ้อตกลงนี่ว่าเสียวอีกแล้ว
ย ไปไปกินข้าวปุ้น
สบายดีพี่น้องเบาไหม
สบายดีเนาะ
เออ สบายดีพี่น้องป้าดุง
ป้า
เจ้าบ่กินบ่ปลาแหม่ง
บ่ได้แต่
ดูเออ
อะไรเฮ้ย
อีแม่กินบ่ได้ปลาทู
พอพอว่ามันถวยข่อยนะฮะทำไม
โอ้
ปลาทูบ่นะ
เนาะเจ้า
อืม
โอ
บ่บ่เอานี่แหละ
้
บ่ได้ซะบ่
มาพักบกพอ
เลากินอาหารทะเลบ่ได้
บ่ข้อยบ่กิน
เออ
เอาอีแม่
กินอาหารทะเลบ่ได้
เอามาพี่มากินปุดมา
อีปัน
อ่ะคุณ
ปุดอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย
ก็พอกินอยู่เนาะพี่น้องก็แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ อืม มาลองชิมแม่
เดี๋ยวจักหน่อยน้องอั๋นสิไปชิมไปนั่งกินนำกันพี่น้อง
จืดบ่จักเนาะจางนะฮะ บ่เฮ็ดจางแล้วนะ
พอดี
อ้ายแต่ผัก
ใส่น้ำที่หลายๆเอา
มีแต่ผักบุ้งบ่
โอ้ยเอาใหม่เลย
มา
ก้อยเอามาให้พอนะ
เจ้าก็เอาถ้วยเลา ข้อยก็สิเอาถ้วยเจ้า
บ่มักผักบุ้ง
เจ้าก็ก้อยให้เลาใหม่
บ่มักผักบกบ่
เราบ่มักหลาย
มันหลายโพด
ใส่ผักหลาย
เสือหันเสืออยู่กับถ้วย
แต่ปุ่นซื่อๆ
แต่ปั่นเสียบนะ
แซ่บใส่ปานว่าป่นแซ่บ
ปุ่นแสบปุ่นแสบอยู่
ปุ่นซื่อๆก็แซ่บล่ะ
ของข้อยบัดนี้
ปันเอ้ย
มากิน
แบ่งมาป้าไปด้วยกัน
อืม ได้
แค่แต่น้องอ้นนอนกันสันโอ้ยตายแล้ว
บ่นนอนเนาะ
ผมบ่ได้มา เนาะมันบ่สอคือเจ้า เจ้าหาวนอยู่นี่
นอน
อันนี้แม่นของน้องอั๋นเนาะพี่น้อง
เจ้าละวนแม่
เจ้าหาสอ วนแม่
ดื้อร้าย จะดื้อบ่
อืมเผากินเผา
เอาบ่
ป๊าดพี่น้อง
คัน คันก้น
กันโกน
เว้าเป็นเทื่อละคำ
อ่าเกาให้
พอเราบ่ได้กินน้ำกินน้ำหมูจ้าเถื่อ
เกาให้
สิไปซื้อกินอยู่ไสเขาก็เอาปลานิ่นเฮ็ด
อืม
เฮ็ดน้ำยามัน
เจ้าโลดอยากที่นอกจะเดือใจกะ
อืม รสยาเฮ้ย
ไปแม่หยับเข้าไปข้อยสิบังเจ้า
บ่มีเวลาเฮ็ดกินเอง
เดี๋ยวกันเนี้ยไปดิแม่
รสยากอยู่ สิไปสู่อยู่ไสเขาก็เอาปลานิ่นเฮ็ดน้ำยามัน
หว่าง หว่างช่วงนี้แหละพี่น้อง เพิ่นคุยกับน้องอั๋นเนาะว่า ถ้าสมมุติว่าเรียนจบเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้เนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็เลาว่า ก็ไปเรียนอยู่ไทยเนาะพี่น้องแบบส่งตัวเองเรียนแหน่นะไปอยากให้น้องอั๋นหั้นไปจบมเจ็ดแต่ไปเรียนต่ออยู่ประเทศไทยไปต่อวิทาวิทยาลัยเนาะพี่น้องวิทยาลัยแถวอุบลก็ได้พี่น้องแล้วว่าไปหาเฮ็ดงานแล้วก็ไปหาเรียนนำเพราะว่าถ้าเรียนจบมันก็จะได้มีงานเฮ็ดเนาะพี่น้องอยู่ประเทศไทยหั้นนะไทยเนาะพี่น้องมันมันหางานง่ายกว่าหั้นนะพี่น้องเพราะว่าประเทศเป็นประเทศที่เป็นที่ใหญ่หั้นนะแล้วก็มี
อ่านได้
มีงานมันหลายหั้นนะเนาะพี่น้องสิว่าจั่งใดเนาะเป็นขะญ้อนแบบว่าคนธรรมดาทั่วไปยัง
ได้เวียกเฮ็ด
เข้าไปทำงานแต่อยู่ไทยเนาะเออบ้านส่วนมากคนลาวจะ
คนลาวหลาย
คน
ไปยังบลา
หลาย
หลายได้ไปเรียนอยู่ไทยนะพี่น้อง
ไปเรียนอยู่ไทยแล้วก็
เอาใส่ลูกเอาอันไหน
มหาลัยอยู่ไทย
แล้วก็คนธรรมดาเนาะ
ใส่เอาอันไหนเขาให้ลูกเขาให้
คนธรรมดาคือเรานี่พี่น้องก็
โอ้นี่เด้บ่
เอาแม่ลูกเอาของ
พา
ทันได้เบิด
เจ้า
กันไปทำงานอยู่ไทยคือแม่บ๊อบบี้พวกครอบครัวเรานี่แหละเนาะพากันไปเบิดพี่น้อง
แห้งดีเลย
อืมแฮงดีเลยเนาะ
แฮ่งดีเนาะพี่น้อง
อืมแฮงดีแหละคันว่า
เออแฮ่งดีแต่ว่าก็อยากให้ไปบ่ล่ะแฮ่งอยากให้ไป
ไม่อยากให้ไป
อืมแฮงอยากให้ไปละ
เออเงินปัญหาเงินอีกแล้ว
ไปหาเงินเนาะพี่น้องจะบ่ได้ส่งพี่น้องแต่ว่าถ้าน้องอั๋นจะหาเงินเรียนเองหั้นให้ไปเนาะพี่น้องแฮ่งอยากให้น้องอั๋นไปอยากให้ไปเรียนนั่นแหละเนาะเพื่อจะมีอนาคตที่ดีเนาะพี่น้องถ้าเราตั้งใจเรียนหรือว่าเราเรียนจบหั้นนะเราก็สิมีอนาคตที่ดี
พ่อแม่สิส่งพ่อแม่ก็นี่แหละลำบากหาเงินบ่ทันได้
ในพี่น้องคำถามก็สิมีส่ำนี้เนาะสรุปแล้วเนาะก็สิฝากบอกตานำที่เพิ่นฝากมาถามเนาะพี่น้องแม่น้องอั๋นหั้นให้ไปให้ไปเนาะให้ไป
เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นงานมันหลาย
อยู่บ้านเพิ่นงานมันหลายให้ไปให้ไปเรียนแต่ว่าจะบ่มีเงินส่งเสียน้องอั๋นเนาะน้องอั๋นต้องหาเงินเรียนนำอยู่นั่นแหละเพิ่นบอกว่าถ้าเรียนจบก็เข้ามาแถวนี้แถวมหาลัยแถวอุบลนะมันจั่งใกล้บ้านเรา
แม่น
แม่นแหละ
เนาะพี่น้องก็คำถามที่น้องอั๋นเอามาถามก็สิมีส่ำนี้เนาะพี่น้องมากินข้าวปุ้นดีกว่า
มหาลัยอุบลก็ใกล้บ้าน
ถ้าเปิดอยู่นี่แห้งคักมันสิได้ย่อกับปุด
แต่ก่อนน้องอั๋นเกิดอยู่ไทยเนาะพี่น้องถ้าแม่นถ้าแม่นส่งเรียนอยู่ไทยปล่อยให้เรียนอยู่ไทยแต่ตอนนั้นก็เป็นไปได้อยู่บ่แม่
ไปเรียนอยู่ไทยแล้วจ้ะ
สิได้
ได้เรื่องไหนครับตอนนั้นเขาคอยทำงาน
เนาะตอนนั้นเราก็ค่าทำงานมันมันก็บ่แน่นอนเนาะเฮาแนวเฮาบ่แม่นคนทางนั้นเพื่อเวลาคือเมื่อกี้นี่แหละมันเกิด มันเกิดฉุกเฉินขึ้นคือโควิดเมื่อกี้นี่บางเทื่อก็อาจสิบ่ได้เรียนต่อก็บ่จัก
อืม อืม
แม่บ่มีเงินส่ง
บัดในงานเขาก็ย้ายไปเด้อ
อืม
ย้ายไปเรื่อย
งานเรามันบ่ได้ค่อยสิว่า
แน่นอนเนาะ
แน่นอนอืม
แม่นพี่น้องเพราะว่าเราบ่มีหลักฐานเอ้ยบ่มีหลักบ่มีฐานอยู่พุ่นเนาะ
มันยากนำหม้องนี้แหละ บ่มีแรงบ่มีหลักมีแรง
บ่แม่นสัญชาติว่าซั่นซะ
แถมเราก็บ่แม่นคนสัญชาตินั้น
เออ
แต่ว่าก็สามารถเรียนได้เนาะพี่น้อง
มันก็
เรียนได้คันเรามีงานมั่นคงแล้วก็
เออเรียนได้
มีเงิน
แม่น
มีเถ้าแก่รับรองว่าเกิดฉุกเฉินอิหยังนี่เรียนได้ตลอดเนาะ แบบว่าฉุกเฉินอิหยังมาเราก็อยู่ได้หั้นนะก็อยู่ได้เนาะพี่น้องคืออยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านยังว่าเราเป็นประชาชนลาวเราก็อยู่บ้านเราบ่มีก็มีนาเฮ็ดพี่น้องบ่ได้เรียนก็ได้เฮ็ดนา
แม่น แม่น
มีข้าวกินว่าซั่นซะ
เพราะว่าคันเราอยู่หั้นก็ยากเรื่องเฮ็ดงานเนาะยากเรื่องเงินเรื่องงาน
อืมถ้าบ่มีงานก็คือบ่มีเงินกินข้าวเลย
ยากเดะ
ค่าบ้านค่าหยังต้องเช่าเขาอยู่เนาะบ่ได้อยู่แบบว่าฟรีฟรีหั้นนะพี่น้อง
แม่น ทั้งสิค่าบ้านทั้งสิค่าพาสปอร์ตค่าพาสปอร์ตแรงงานถ้าเราอยู่บ่ถูกต้องก็ยากเนาะก็อยู่ยากอยู่ยากยากแรงแหละ
แม่น แม่น ยากแรงโลดแหละถ้าอยู่ไทยเนาะ
แม่นพี่น้อง
เราบ่แม่นสัญชาติไทยพี่น้อง
อ่ามันมันมีหลายอย่าง
คือคนสัญชาติไทยเพิ่นตกงานเพิ่นก็ได้สัญชาติไทยเนาะบ่ได้เสียค่าห้องกลับบ้านตัวเองก็สำบาย
แม่น กับบัตรเอง เงินพันหนึ่งก็กลับฮอดบ้านแหละ
แม่นลาวเราน่ะบ่มีหลักห้าพันหรือหมื่นนี่กลับบ้านก็เกือบสิบ่ฮอดพู้นแหล้วเนาะ
แม่นบัดเวลาเราเวลาเราต่อพาสปอร์ตเราก็แพง
ค่านั้นค่านี้ จำบัตรจำหยังอีก
รักมันก็พอ
คือสายป่านนี่เนาะอ่าอนาคตสิได้เรียนอยู่ไทยอยู่ลาวแต่ว่าเรียนอยู่ไทยอยู่ลาว
ยังบ่แน่นอน
ยังบ่แน่นอนเนาะ
เรียนอยู่ไทยหรืออยู่ลาว
ตัดสินใจบ่ทันได้
แม่น แต่ว่า
ไทยบ่นำ
เออโอนไทย
ไทยโอน
โอนไทยเอาโอนไปนำเนาะเอาโอนไปเรียนพู้นเนาะ
เบิ่งตามสถานการณ์เนาะพี่น้องถึงสิมีพ่อเป็นไทยแต่ว่าถ้าถ้าว่าอยู่ฝั่งไทยแล้วบ่สะดวกสบายเราก็ต้องอยู่ลาวเนาะพี่น้องถึงสิการศึกษาอาจสิบ่สูงแต่ว่าอยู่สะดวกสบายเราก็ต้องเลือกอยู่ลาวเนาะพี่น้องฟังเบิ่งไปเรื่อยๆบ่แน่บ่นอนบอก
ขอยัง อยากให้โอนไปเรียนอยู่ไทยเลย เราเรียนแต่หน่อยเลย
แต่ว่าบัตรประชาชนไทยนี่ถ้าไปเฮ็ดก็ได้อยู่เนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็ยากเติบเนาะยากอยู่บ่ยากเด้อเนาะ
บ่ได้ ได้ บ่รู้คือกันตอนนี้ก็คือให้ย่ายังให้ย่าเพิ่นอันนี้
แต่ไปบ่ยากหรอก
เดินเรื่องให้อยู่หั้นนะฟังเบิ่ง
ไปบ่ยากหรอกเดี๋ยวพ่อจะอยู่คุ
ยากคือกันได้สายป่านยากนำเงิน
ยากนำเงินคือกันสายป่านก็ได้
ก่อนเฮ็ดหยังก็มีแต่เงิน
อันพ่อกับย่าอันนี้หันไทยอยู่แล้ว
พ่อย่าก็บ่มีเงินเฮ้ย
ย่าก็บ่มีเงินอันนี้
อื้อจังหวะ
พ่อก็บ่มีเงิน
น้องสายป่านคลอดอยู่ลาว
มีเงินเฮ็ดอืม
ถ้าสิไปเฮ็ดบัตรไทยก็ต้องได้ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ไปเดินเรื่อง
ตอนสิไปก็เงินอีก
แบบภูเขาแหละภูเขาเกิดอยู่แล้ว
ตอนสิมาก็เงิน
ภูเขาหันได้เด้อเนาะ
เจ้าบ่ยากเจ้า
ภูเขาได้บัตรไทยเด้อ
เขาหั้นได้สัญชาติไทยแหล้วพี่น้องได้บัตรประชาชนไทยแหล้วแต่ว่าบ่ได้ไปเรียนอยู่ไทย
จะไปเรียนอยู่ไทยบ่ลูก
<laughs> ได้บัตรประชาชนซื่อๆ
ฮะ
ก็เสียไปเกิดแล้วก็
จะไปเรียนกรุงเทพบ่
ยังบ่ได้ไปแล้วมันกูเขา
อืม
ไปอยู่น้ำไผ
ไปอยู่กับไผเลยได้บัตรประชาชนซื่อๆนะ
สิกินอยู่บ่
พวกเขาสิไปยากตอนเกณฑ์ทหารเนาะ ถ้าบ่ไปเกณฑ์
เขาสิกวดหา
อืมถ้าบ่ไปเกณฑ์ทหารกะ
บ่ถ้ามีสองสัญชาติเฮาเกณฑ์อยู่พี่นี่ก็แล้ว
เกณฑ์อยู่นี่เกิดติดก็ต้องไป
บ่ได้เกณฑ์อยู่พี่แต่อยู่ดาวเฮาไหน
บ่เออ
ก็ได้บอกด้วยเกณฑ์เด้
โอ้
เฮาก็
เกณฑ์อยู่บ้านเฮาก็ได้
บ่
อืมเอาสองสัญชาติ เอารับใส่ศาสตร์แต่ศาสตร์หนึ่งแล้วก็แล้ว
ว่าคนมันสองสัญชาติ
ถ้าเราบ่ได้ไปจับอันใบดำใบแดง เราก็แค่เราก็เสียค่าปรับแล้วก็
เกณฑ์อยู่ อืมเกณฑ์อยู่บ้านเฮา
เสียค่าปรับซื่อๆแหละเสียค่าปรับแล้วก็จำคุกประมาณหนึ่งเดือน
มาพี่เด้อมาพี่เด้ออย่าไปหาน้องเด้อ
กฎหมายไทยถ้าเราบ่ไปจับใบดำใบแดงนะ
บ่
มามามา
เออ ข้อยเห็นใน TikTok ดอกพี่น้องเพิ่นเป็นทางกฎหมายเพิ่นมาเว้านะถ้าว่าเราบ่ได้เกณฑ์ทหารนะเราสิเจอเจออิหยังหั้นนะ
มามามากินข้าวปุ้นกัน มาโอ้โห ถ่ายท้องด้วยกู
เราจะเจอเสียค่าปรับแล้วก็ติดคุกหนึ่งเดือน
ค่าปรับเท่าไรล่ะ
ค่าปรับประมาณบ่ได้แพงใดค่าปรับน้องอั๋นก็บ่แน่ใจแต่ว่าบ่ถึงห้าพันดอก เนาะพี่น้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจเอฟ
มาขอใส่ปากมาเอา
ซี เบิดซุผู้ซุคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ
บ๊ายบายเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ขอบใจเด้ อ